สวัสดีค่ะ Paper Craft by แขไขมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ATC กันนะคะ เป็นการ์ดเล็กๆ เหมือนที่เคยพูดไปแล้วนะคะ คนนี้เนี่ยมันมีหัวข้อว่าเป็นวินเทจนะคะ ก็เลยจะมาลองว่า ทำกระดาษวินเทจดูนะคะ ก่อนที่จะไปเป็น card นะคะ ตอนนี้แขไขเนี่ยใช้วิธีแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยคุณก็มีกระดาษ card หรือ cardstock นะคะ แขไขเนี่ยก็จะ มี cardstock เอาไว้ สีที่ชอบก็เป็นสีกระดาษ kraft นะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจ จะมีน้องแอนนะคะที่ อยู่ในกลุ่มเราเนี่ยแหละ เล่น แลก การ์ดล่าสุดของเดือนพฤษภาด้วยชื่อ Into On นะคะ คือน้องแอนเนี่ยที่บ้านเขาทำเกี่ยวกับเรื่องกระดาษ แล้วก็ เคยคุยกันไว้นานแล้ว แล้วก็ซื้อขายกันมานานนะคะ เราจะบอกไซส์ไปแล้วน้องแอนจะตัดมาให้ กระดาษที่น้องแอนมีก็เป็นกระดาษ kraft ที่เป็น แกรมที่มันหนานะคะ กับแกรมที่มันบาง จะให้ตัดไซส์ไหนน้องแอนตัดได้หมดค่ะ บอกไซส์ไป นี่แขไขให้เขาตัดมานะคะ เป็นไซส์ แล้วก็จะมีแบบพวกไซส์เล็กๆ เป็นไซส์โปสการ์ดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษ art ค่ะ กระดาษ art ก็คือมีทั้งแบบแข็ง อันนี้ก็เหมือนกันก็ให้ตัดกระดาษ art มาไซส์นี้ด้วย แล้วก็เป็นแบบแข็ง แล้วก็เป็นแบบอ่อนนะคะ นี่เป็นแบบอ่อน ก็คือทั้งแข็งทั้งอ่อน น้องแอนมีหมดนะคะ แล้วก็ราคายุติธรรมมาก ราคาถูกมาก ดีกว่าไปซื้อกระดาษเอง ยังไงใครสนใจเนี่ย สั่งน้องแอนได้นะคะ โอเค ต่อมา หลังจากมีกระดาษการ์ดแล้ว ใครๆก็เอากระดาษ card เนี่ยแหละค่ะมาทำงาน เอา cardstock นี้มาทำงานนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ เพราะว่าหนนี้เนี่ยสไตล์วินเทจ จากกระดาษแผ่นนี้เราก็จะเอาพวก สิ่งที่เราสะสมการ์ดกระดาษนู่นนี่นั่น มาแปะติดเหมือนวาง layout อะค่ะ แปะติดโดยที่แขไขคุมโทนไว้นะคะ ถ้าสมมุติคือสิ่งสำคัญของมันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เราเอาอะไรมาแปะ แต่มันอยู่ที่สีโดยรวมของมันนะคะ เพราะเดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยเราต้องตัดให้มันเป็นไซส์ ATC แล้วต่อจากนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่คุมโทนเนี่ย มันจะทำให้แบบดูเหมือนเป็นงานคนละชิ้น เพราะฉะนั้นแขไขติดกระดาษแล้วก็คุมโทนไว้นะคะ ดูอันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้คุมโทนไว้มันก็จะออกโทน เหลืองเหลืองสีเบจนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะออกเป็นโทนฟ้าฟ้าชมพูชมพูนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเข้มหน่อย ซึ่งอันนี้กับอันนี้คล้ายกันนะคะ คล้ายกันก็เป็นคุมโทนสีเข้มไปทางน้ำตาลเบจเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงบอกว่าคงเป็นประมาณ3สไตล์ เนาะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกระดาษต่อจากนี้นะคะ ว่าจะไปทำยังไงตกแต่งยังไง หลังจากเมื่อเราได้ background มาแล้วนะคะ background ที่เราเอาลายมาติดที่ตัว แผ่น cardstock นะคะ เราก็ตัดออกเป็นไซส์ ATC นะคะ แล้วก็พอตัดแล้วเนี่ยแขกอยากเพิ่ม texture ให้มันหน่อย ก่อนที่จะเพิ่ม texture เรามาคุยกันเรื่องที่จะวางก่อนละกันนะคะ ด้วยความที่หนนี้เราอยากให้มันเป็นวินเทจนะคะ เราก็เลยจะใช้ตุ๊กตา แต่ตุ๊กตาของเราก็ต้องเข้ากับธีมก็คือให้มันดูแบบเป็นตุ๊กตาสมัยก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อหนนี้อยากทำให้มันดูน่ารักนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมเจสโซ่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเปิดออกมาแล้วปิดให้แน่นๆนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะแห้งกลัง เราก็ตักออกมา แล้วก็ปิดฝานะคะ คนนี้เราอาจจะต้องใช้ตัว stencil นะคะแขกใครจะใช้เป็นลายจุด เราก็เอากระดาษมารองนิดนึง เวลาเราวางนะคะ ถ้าสมมุติเป็นตัวหนังสือที่พอจะอ่านออก เราไม่ควรจะกลับหัวกลับหางมัน เพราะว่ามันจะดูผิดธรรมชาติ ก็ให้มันไปในทิศทางที่พออ่านได้ ถ้ามันไม่มีค่อยใช้อันไหนก็ได้ คนนี้พอจะสร้าง texture ให้มัน แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นตุ๊กตา เราก็จะสร้าง texture ที่ค่อนข้างที่จะน่ารักนะคะ เราจะใช้ stencil นะคะ ก็คือตัวแผ่นเจาะลวดลายนะคะ ใครๆจะใช้เป็นลายจุด เราก็จะทาบลงไป แล้วก็เอาเจสโซ่มาพอสมควรนะคะ แล้วก็ปาดให้ตัวเจสโซ่นี่ลงไปในร่อง แล้วดึงขึ้นตรงๆนะคะ อย่าลาก เห็นไหมคะ มันก็จะได้ ตัวนี้ออกมา เดี๋ยวอันนี้วางพักไว้ก่อน ทำอันถัดไป จะวางซ้ายวางขวาได้หมดนะคะ แล้วก็เอาขึ้น แค่เราจะอยากให้ตัวกระดาษเนี่ย มันไม่เพลนจนเกินไป ทำซ้ำ โอ้ ขอโทษ อันนี้คือปาดเลย แต่ไม่เป็นไร เราไม่ได้แบบว่าจะเอางานเนี้ยบ สามารถแก้ไขด้วย พอมันเลอะใช่ไหมคะ เราจะแก้ไขด้วย ทิชชู่เปียก เช็ดมันก่อนที่มันจะแห้งนะคะ โอเค ทำอันถัดไป จะวางแบบว่าเอียงไปเอียงมาก็ได้ เหมือนทาขนมปัง แต่เป็นเนยเยอะๆ แล้วก็ให้ลงไปในร่องของลาย ตัวนี้มันก็จะไปอุด ลายลงไปอะค่ะ ใช้คำว่าอุดลายถูกป่ะไม่รู้ โอเค งานนี้ถ้าสมมุติจะทำแบบเดียวกันมันก็จะเลอะเทอะนิดหน่อยนะคะ ไม่ค่อยอยากให้ขอบมันมาเลอะ เนี่ยที่บอกว่าไม่อยากให้ขอบมันเลอะ คือไม่อยากให้มันเป็นเส้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นทิชชู่เปียกก็ติดมือไว้นะคะ แล้วก็แก้ไขด้วยการเช็ด แผ่นสุดท้าย อย่าตักออกมาเยอะเกินไปนะคะ ไม่พอแล้วค่อยเพิ่ม เพราะว่าพอมันแห้งแล้วมันก็จะแห้งเลย เป็นพวกมือหนักบางทีก็ชอบตักออกมาเยอะ ก็เลยเตือนคนอื่นไว้ก่อนนะคะ อันนี้เยอะหน่อย เสร็จแล้วจากนี้เราจะต้องตากมันให้แห้งค่ะ ก่อนที่เราจะเอาระหว่างนั้นที่เราตากเราก็ควรจะทำความสะอาดในขณะที่มันยังเปียกๆอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้มันออกได้ง่ายกว่า แล้วถ้าสมมุติเราไม่ทำความสะอาดมันเนี่ย มันจะทำให้ตรงนี้อุดตันนะคะ บางทีลายมันก็จะอุดตัน ต้องรีบเช็ดก่อนที่มันจะแห้ง พวกนี้มันแห้งแล้วมันจะแข็งเหมือนในเนี้ยแขไขก็แต่ว่ามันก็สามารถมาเช็ดทีหลังได้ ทิชชู่เปียกนี่จะมีไว้อยู่ตลอดเวลานะคะสามารถเช็ดคราบกาวได้ ไม่ได้หมายความว่า เช็ดตอนที่กาวมันแห้งแล้วไปเช็ดนะคะตอนที่มันเปียกๆเนี่ยทิชชู่เปียกมันจะคล้ายๆน้ำแต่ว่ามันถ้าเอาน้ำลงไปมันจะเละเทะมากเพราะฉะนั้นความหมาดของทิชชู่เนี่ยมันจะพอดี ก็ทำความสะอาดได้ในระดับหนึ่งก่อนเก็บ อุปกรณ์ทุกชนิดที่ใช้ถ้าทำกับกาวกับทุกอย่างเราปล่อยให้มันแห้งเนี่ย มันจะทำให้เราทำความสะอาดยากมากเพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยควรทำทันที นี่คือ กฎข้อหนึ่ง จากนั้นเราก็เช็ด ในขณะที่ทิชชู่ยังไม่ได้แห้งเราก็เช็ด ความเลอะเทอะของเรานะคะ เพราะ เจโซมันก็จะทำให้เป็นคราบขาวๆแต่ไม่เป็นไรค่ะเช็ดล้างทำความสะอาดได้ เพราะว่ามันน่าจะมีความเป็นส่วนผสมของน้ำ ไม่ได้แห้งกรังขนาดนั้นนะคะ โอเค กระดาษที่ขายเอามาใช้ลองเนี่ยถ้าใครมีหนังสือหรือใครมีหนังสือพิมพ์เอามาใช้ได้แต่ของแขไขเนี่ยเดี๋ยวนี้หนังสือพิมพ์มันหาซื้อยากและแมกกาซีนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ซื้อเพราะฉะนั้นก็จะเข้าไปในตลาดเนี่ยมันจะมีกระดาษสำหรับห่อของ ห่อ เห็นแม่ค้าเขาใช้ห่อพวก หมูทอดอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะอย่างนั้นก็ได้ดีด้วยอันนั้นเนี่ย หรือเราจะอยากให้เวลาเอามาใช้ทากาวแล้วมันไม่ติดมากเนี่ยก็เป็นพวก กระดาษ ห่อข้าวมันไก่อะค่ะมันจะมีความเคลือบ เงาเงาไว้นิดนึงอันนั้นจะทำให้เวลามาทากาวดีมากเลยนะคะเดี๋ยวต้องทำความสะอาดใหญ่กับโต๊ะ ระหว่างนี้เราก็จะเอาพวกนี้ไปตาก ถ้าใครมีตัว heat tool ก็คือตัว ไดร้อนก็เป่าได้นะคะเพื่อช่วยให้มันแห้งเร็ว รอแป๊บนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะเพิ่มเติมอีกนิดนึงตอนที่เมื่อกี้เราตักมาแล้วเราเกินใช่ไหมคะในขณะที่มันยังไม่ได้แห้งนะคะ ก็เราก็ปาดกลับได้เอาเก็บไว้ใช้อีกแต่ส่วนที่มัน แห้งไปบ้างบางส่วนอย่าปาดกลับเข้าไปนะคะเพราะว่ามันจะไปทำให้ข้างในมันจะแห้งไปด้วยนะคะแล้วก็ปิดแน่นๆปิดที่แน่นๆเลยแล้วก็เก็บเอาไว้เดี๋ยวไว้ใช้คราวหน้าอันนี้ก็ไปแช่น้ำแล้วเดี๋ยวล้างก็น่าจะออกค่ะก็ส่วนใหญ่ก็ออกอะค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ตัวที่เราปาดไปเนี่ยแห้งนะคะ ต่อมาเราจะมาเตรียมตัวตุ๊กตานี้เนาะ คราวนี้ตัวตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย เราก็ จะมา ติดมันลงบนกระดาษแข็งอีกทีหนึ่งนะคะ คนนี้ไม่ได้อยากให้ตัวนี้มันแข็งมาก นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้กระดาษอ่อนๆหน่อยหนึ่งนะคะ เป็นสติกเกอร์เราก็แกะแล้วติด ติดให้มันมีระยะห่างหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแขไขจะเก็บขอบนิดนึงด้วยก็เลย ในกล้องเห็นไหม ก็เลยจะแบบว่าให้มันมีระยะนิดนึง อย่างที่บอกไปนะคะ กระดาษเนี่ย สั่งได้นะ สั่งตัดตามไซส์ที่เราต้องการได้ สะดวกมากๆเวลาใช้ เพราะว่าถ้าสมมุติเป็นกระดาษแผ่นใหญ่เนี่ย เราต้องมานั่งตัดเองนะคะ แต่ใครก็ใช้อย่างเงี้ยมาตั้งแต่ต้นแหละ เมื่อก่อน สั่งน้องแอนมาตั้งแต่นานมาแล้ว แล้วเขาตัดมาตามสีที่ ตามไซส์ที่เราสั่ง ชอบมากเลย อยากได้ไซส์ไหนก็สั่งไป เดี๋ยวน้องแอนจะจัดการให้ Into On นะคะ ใครสนใจก็ตามไปสั่งเธอได้เลย สั่งเป็นไซส์นี้ไปเลยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนแขไขก็ได้ คือจะทำเป็นชิ้นๆก็ได้ แต่ด้วยความที่แบบว่า ลองดูแบบ ชิ้นใหญ่ๆดู ก็สนุกดี ขาดอีกนิดหน่อย ขาดอีกนิดหน่อยเนี่ย กี่ตัวเอง 5 6 8 10ขาดอีกแค่2ตัวเราไม่ต้องใช้แผ่นใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราใช้กระดาษเศษกระดาษนะคะ ที่เราตัดเหลือๆเนี่ยเอามาใช้ ไม่ค่อยทิ้งอะค่ะเพราะว่า เสียดายกระดาษ เป็นโรคเสียดายกระดาษ เนี่ยตัดอะไรเหลือไว้ก็จะเก็บไว้ เอามาใช้ แทบไม่ได้ทิ้งกระดาษเลยอะยกเว้น รู้ว่ามันเอามาใช้ทำอะไรไม่ได้เนี่ยถึงจะทิ้ง ถ้ายังเป็นไซส์ที่แบบว่าพอได้อยู่เนี่ยไม่ค่อยทิ้งนะคะ ใช้กระดาษแบบว่าประหยัดมาก ประหยัดจนแบบบางทีคิดเลยว่า เราเหมือนคนขี้เหนียวอ่ะ เดี๋ยวจะมีการตกแต่งตัวตุ๊กตาแต่ก่อนที่จะตกแต่งตัวตุ๊กตาเราก็ควรจะแบบว่าทำให้มันแนบลงไปกับกระดาษ ด้วยความที่เราใช้กระดาษอาร์ตนะคะกระดาษอาร์ตมันจะมีพื้นผิวที่แบบว่าค่อนข้างมันนิดนึงเพราะฉะนั้นการติดเนี่ยติดให้สนิทสนิทไม่งั้นมันจะเผยอนิดนึงนะคะ ได้แล้ว จากนั้นเราก็จะไปใช้ตัวนี้มาช่วยในการตกแต่ง ใครที่มีฟองน้ำนะ ใช้ฟองน้ำได้นะคะฟองน้ำอ่ะฟองน้ำที่เอาไว้ เมคอัพหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็จะ blend มันนิดหน่อย ให้มันดูแบบ วินเทจวินเทจนิดนึง ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันดูแบบทรงส่วนที่มันโผล่มันจะขาวเกิน นะฮะ ที่จริงอ่ะเราลงมันทั้งหมดเลยก็ได้นะ ลงเข้าไปในตัวตุ๊กตาด้วยเลยอ่ะ ใช้สีอะไรนะคะใช้ตัวสี Vintage Photo ตัวก็เล็กมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยให้มันดูกลมกลืนกันไปนะคะ เปรียบเทียบให้ดู ดูแบบนี้แล้วมันจะใหม่เกินดูแบบนี้มันจะดูเก่าขึ้น นะคะ เอาที่ขอบก่อนไล่ที่ขอบก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติตรงกลางมันไม่ค่อยมันขาวมากเราค่อยไป เบรนทับนะคะตอนนี้คือเราเบรนขอบก่อน เพื่อทำให้มันดูแบบ เก่าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถุงเท้าเขาขาวมันก็จะขาวจั๊วะเพราะมันอยู่บนกระดาษเหมือนกระดาษอาร์ตนี่แหละค่ะเป็นสติกเกอร์เนื้อมันนิดนึงเราก็เลยต้องการลบความ มันของมันออกไปนะคะ ทำไปเถอะ โอเคด้านนี้ได้แล้วมาด้านนี้ อ้าวทำไมกลับหัวทำ เป็นมนุษย์แบบนี้ค่ะ ทำอะไรก็ได้ก็ทำไป ไม่ค่อยสนใจหัวหางเท่าไหร่ มุ่งหน้าแต่จะแบบว่าให้ผลสำเร็จมันออกมา เราทำขั้นตอนนี้ก่อนที่เราจะตัดนะคะเพราะว่า พอตัดแล้วเนี่ยมันจะมาทำลำบากอันนี้ทำง่ายกว่า ตรงไหนที่มันขาวเยอะๆเราก็ลงสีให้มัน เข้มเข้าไปหน่อย โอเค เรียบร้อยนะคะ ในการแต่งตัวตุ๊กตา ต่อมา เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งตัวนี้ดีกว่ายังใช้อยู่นะคะ รอแป๊บ เวลาเราทำงานกระดาษสิ่งที่เราคิดว่ามันก็มีความสำคัญก็คือการแห้งไม่ว่าเราจะลงอะไรไปเราต้องอยากให้มันแห้งเพราะว่าถ้ามันไม่แห้ง ผลมันจะเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้น เราควรจะมี ไดร์ร้อน สำหรับใครอาจจะไม่มีตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ใช้ไดร์ธรรมดานะคะเปิดเป็นไดร์ร้อนนี่คือเรากลัวสีมันจะไม่แห้งก่อนที่เราจะตัดเราก็ควรจะแบบว่า เราควรจะแบบว่าทำให้มันแน่ใจว่าสีมันแห้งไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะติดมือ เราก็จะทำแบบเดียวกันกับตัวที่เราไป ปาดเจสโซ่เมื่อกี้นะคะ ด้วยความที่ พูดไปแล้วก็เปิดอันนี้ไปมันจะเป็นเสียงที่ดัง ดังรบกวนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอแขไขแวบไปเป่าให้แห้งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ หลังจากเป่าจนแห้งแล้วนะคะ เราก็จะ มาตัดซึ่งแขไขตัดเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้แห้งสนิทแล้ว แล้วก็ตัวตุ๊กตาเมื่อกี้แขไขก็เอามาตัดนะคะ แบบคัดมัน จากนั้น เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็คือการวาง layout ละว่ามีตุ๊กตาแล้วนะคะ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง แขไขก็เลยคิดว่าจะทำแบบนี้ค่ะ บังเอิญก่อนหน้านี้ทำไว้เป็นสติกเกอร์เป็นคลิปหนีบกระดาษนะคะแขไขมาทำให้มันดูเป็นวินเทจก็คือติดลงบนกระดาษแข็งกระดาษคราฟเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็มา ปัด ขอบมันด้วยสี ที่มันเป็นวินเทจก็คือ photo vintage ตัวนี้นะคะ แล้วก็ เล็มเข้าไปตรงบริเวณขาวๆด้วย มันก็เลยได้อะไรที่ออกมาคล้ายๆวินเทจอย่างนี้นะคะ ซึ่งแขไขวาง layout ไว้ก็ว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ แต่มีความรู้สึกเหมือนมันยังขาดอะไรไป ก็เลยไปใช้ label กระดาษที่เป็น ตัวหนังสือแบบวินเทจวินเทจหน่อย แล้วก็กะว่าจะแทรกลงไปเป็น layout แบบนี้ นี่ค่ะเป็น layout แบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะพอได้ที่จะให้ดูเป็น card วินเทจนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอไปติด ตรงนี้ เพราะว่าขอข้ามขั้นตอนนี้เนาะ เพราะว่าไม่งั้นมันเสียเวลาในคลิปนะคะ จะไปติดกระดาษแข็ง แล้วก็จะไปสแตมป์ด้วย ตัวนี้ ดูสำเร็จแล้วกันนะคะ มันจะออกมาเป็นประมาณนี้ จะมีการ stamp paper hug นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไงฮะ เสร็จเรียบร้อย เนาะ ก็คิดว่าคลิปนี้นะคะ จะพอเป็นไอเดีย อีกรูปแบบหนึ่งให้กับทุกคนได้นะคะ ก็ทำไว้หลายอัน ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปเช่นเคย แล้วยังไงอย่าลืมนะคะ จะขอเน้นนิดนึงขอบถ้าเป็นวินเทจเนี่ยขอบบริเวณนี้ช่วยเก็บด้วย ไม่งั้นมันจะกลายเป็นขาวๆ นี่เทียบดูนี่คือ background เดิมนะคะที่ยังเป็นขาวๆอยู่ แล้วก็นี่คือตัวที่เราเก็บงานนะคะ มันจะทำให้งานจบสมบูรณ์นะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย